กลับมากันต่อเที่ยงบันเทิงสดเมื่อกี้น้องโก้บอกว่าจะพาไปดูความแบบชุลมุนวุ่นวายใช่ไหมหมอลำซัมเมอร์อยากจะบอกคุณผู้ชมคะเราเห็นตามข่าวเยอะแยะนะตามหน้าเวทีหมอลำนะบางทีแบบมันสนุกเกินเบอร์ไง มีแบบ
แหมเขาเรียกว่าอะไรม้วนเสื่อพับ ตีลังกาม้วนเสื่อ
ตีลังกาม้วนเสื่อต่างๆนานาแต่ว่าวันนี้ถือว่าเราจะมาอุ่นเครื่องคุณผู้ชมคะคณะละครหมอลำซัมเมอร์ด้วยกลุ่มแก๊งคณะหมอลำพินเพลินนะมียายดวงลูกหลานยายดวงครีมมี่นักร้องสาวสวยแล้วก็คณะวงดนตรีเนี่ยอีกเป็น10แล้วฉากนี้ยายดวงไปรับงานแสดงในงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ซึ่งเราก็จะได้ฟังครีมมี่นักร้องประจำวงร้องเพลงเพลินเพลงพินด้วยนะคะนักร้องสวยมากเนี่ยดูสิ สมัยชายตานะคะชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็มาเต้นกันหน้าเวทีกลุ่มด้วยไง
<laughs>
ยังไงแล้วด้านมาลวนลามนักร้องอ้าวงานนี้ชาววงดนตรีพี่จุ๊บน้องโต๊ดอัครรัตน์อ๊อฟศุภณัฐโกรธแทนยอมไม่ได้กระโจนลงเวทีตะลุมบอลค่ะงานนี้งานเลี้ยงวงแตกนะต่อยผิดต่อยถูกบ้างต่อยกันเองบ้างการันตีฉากนี้ยิ่งกว่าวุ่นวายคือฮาจ้ะ
ใช่ผมดูจากความชุลมุนแล้วนี่มีโอ้โยนรองเท้ากันด้วยนะฮะที่ถือรองเท้าแตะขึ้นมาฟาดกันเลย
เนี่ย
แม่สุ นะครับจริงๆซึ่งกว่าจะได้แบบนี้นะครับจริงๆแล้วฉากเนี้ยไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นเพราะว่าโอ้โหฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจฝนตกอยู่นานเลยแล้วพอฝนตกเนี่ยข้างล่างเนี่ยไม่ต้องพื้น
โอ้โห
เละ
สไลเดอร์เลยจ้ะ
เละตุ้มเป๊ะนะครับมันก็ยิ่งแบบว่าทำให้ความชุลมุนเพิ่มขึ้นไปอีก 40% นะฮะส่วนข้างบนเวทีเนี่ยช่วงรอฝนหยุดก็ร้องเพลงรอไปเลยสิครับเครื่องดนตรีพร้อมขนาดนี้แหมถือว่าเป็นกองละครที่มีแต่เสียงเพลงเสียงฮาจริงๆนะครับไปชมกันดีกว่า
มองไว้มองไว้หนึ่งไว้ หน้าปกติ
ด้วยความที่แบบว่านักร้องเราสวยแดนเซอร์เราสวย
ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะใช่ไหมคะ
แต่ที่ฟิวขาดสุดๆคือมาว่ายายว่าอีแกเงี้ย
ที่ชอบมากก็คือแต่ละคนเนี่ยมีซีนช็อตเด็ดของตัวเองของโต๊ดทำอะไร
ฮะ
ซีนของโต๊ดทำอะไร
ของโต๊ดหันไปเจอผู้ใหญ่จะต่อยผู้ใหญ่
ไม่ได้สิ
เอ้าผู้ใหญ่ขอโทษครับลบไป
เดี๋ยวไปดูนะคะว่ามันชุลมุนแค่ไหนแต่ว่าโอ้สนุกแน่นอนนะคะหมอลำซัมเมอร์นะคะ
ครับผม
นี่แค่น้ำจิ้ม
เมื่อกี้เหมือนเห็นพี่จุ๊บป่ะพี่จุ๊บที่ยก
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
โอ้โห
รอติดตามคุณผู้ชมหมอลำซัมเมอร์ตอนแรกนะคะวันพฤหัสบดีนี้นะคะ สองทุ่มครึ่ง แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้พี่ปุ้มอยากรู้น้องโก้
ครับ
โก้กับรูฟท็อปเนี่ยเคยมีไหมมีตีกันมีอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ไม่เคยถือว่ายังโชคดีอยู่นะที่ยังไม่เคยเจอจะแต่แบบเหมือนจำได้ว่างานที่เคยไปเล่นงานหนึ่งอ่ะพอวงเราลงแล้ววงอื่นขึ้นอ่ะมี
ม้วนเสือ อ๋อเหรอ
ตีกันแต่ก็โชคดีที่ไม่ใช่เป็นตอนที่วงเราเล่น ดีแล้วแหละยังไม่อยากเจอนะเดี๋ยวกลัวแบบลูกหลงปุ๊บปังอะไรขึ้นมาบนเวที
มาโดนเรานะ
อันตรายอยู่นะครับผม